โปรโมชั่นที่น่าสนใจที่เรานำมาในมหกรรมการเงินครั้งนี้นะครับ เงินฝากเรามีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือน อัตราดอกเบี้ยพิเศษจริงๆครับ หนึ่งจุดสี่ห้า ไม่เสียภาษี เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ แปด เดือน ก็พิเศษอีกเช่นเดียวกันครับ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไม่เสียภาษี สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย อัตราดอกเบี้ยพิเศษจริงๆครับ โดยเฉพาะวัตถุประสงค์ในการรีไฟแนนซ์ปีแรกคือ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังมีสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย วงเงินไม่เกิน สองแสน บาท ผ่อน แปด ปี นอกจากผู้ประกอบการรายย่อยแล้วนะครับเรายังเตรียมมาให้สำหรับผู้ประกอบการที่เป็น เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็น ที เอส บี Dealer Soft Loan ดอกเบี้ยต่ำจริงๆครับคือ Boost Up นะครับที่เราเตรียมไว้ในงานนะครับซึ่งสามารถกู้ได้ถึงรายหนึ่งไม่เกิน สี่สิบ ล้านครับเรายังมีสินเชื่ออเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งนะครับเรียกว่า ที เอส ซี บี บ้านแลกเงิน อัตราดอกเบี้ยถูกจริงครับแล้วก็ผ่อนต่ำจริงๆครับออมสินก็นำผลิตภัณฑ์หลากหลายมาบริการนะครับทั้งเงินฝากทั้งสินเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีพ่อค้าคหบดีที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานี หรือจังหวัดใกล้เคียง แวะมาในงาน Money Expo ในครั้งนี้นะครับท่านจะพบโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะถ้าเข้ามาในบูธท่านจะได้รับของแจกของที่ระลึกมากมายครับ เรียนเชิญนะครับ